สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
อารมณ์ของเหมยกงจือซึ่งในที่สุดเธอก็สามารถจัดการได้กลับกลายเป็นเรื่องวุ่นวายอีกครั้งหลังจากได้ยินคำพูดของถังซาน ทั้งหมดนี้คืออะไร การกลับชาติมาเกิดคืออะไร สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไรในใจเธอ เธอไม่เข้าใจทุกสิ่งที่ถังซานพูดในเวลานี้ แต่ทว่า สิ่งที่เขาพูดก็สมเหตุสมผลมาก มันอธิบายได้จริงๆว่าทำไมซูราจึงใจดีกับตัวเธอเอง โดยไม่มีเหตุผลและพยายามอย่างหนักเพื่อให้มีเมตตาต่อตัวเธอเองอยู่เสมอ หลังจากคำพูดเหล่านี้ถังซานก็ถอนหายใจยาว นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเหมยกงจือมาโดยตลอด แต่ก็ไม่สามารถพูดได้ ตอนนี้ที่เขาพูดจริงๆเขาก็รู้สึกโล่งใจ แม้ว่าเขาจะรู้ว่านี่เป็นเรื่องยากสำหรับเหมยกงจือที่จะเชื่อ แต่เขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยให้เธอยอมรับมันโดยตรง มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอที่จะยอมรับว่าถังซานคือซูราและไม่รู้สึกเศร้าอีกต่อไป แล้วเจ้าคือสามีของข้าในชาติที่แล้วงั้นเหรอ เหมยกงจือพึมพำ ใช่ ถังซานพยักหน้า เหมยกงจือถอยหลังไปสองก้าว ตอนนี้ใจของข้ารู้สึกสับสนนิดหน่อยจริงๆ ถังซานพูดขึ้นว่าข้าขอโทษ เหตุผลที่ข้าไม่สามารถอธิบายให้เจ้าฟังได้ ก็เพราะคำอธิบายนี้ไม่น่าเชื่อเกินไป แต่ทว่านี่เป็นความจริงจริงๆ การกลับชาติมาเกิดของเจ้า เทียบเท่ากับการกลับชาติมาเกิดโดยสมบูรณ์สู่มิตินี้ และการเกิดใหม่ของข้าเหมือนกับบังคับ ดังนั้น หลังจากการเกิดใหม่จิตสำนึกของข้ายังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนของข้าด้วย ด้วยเหตุนี้ข้าจึงถูกปฏิเสธโดยมิติแห่งนี้ มันยากมากสำหรับข้าที่จะทะลุทะลวงและกลายเป็นเทพเจ้า ตอนนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากอีกต่อไป และเจ้าไม่จำเป็นต้องยอมรับสิ่งที่ข้าพูด เจ้าเพียงแค่ต้องรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นถังซานหรือซูราข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เจ้าต้องปรับอารมณ์ของเจ้าตอนนี้และเผชิญกับกระบวนการฝ่าฟันภัยพิบัติเพื่อเป็นพระเจ้า ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเมื่อเจ้าทะลุทะลวง ข้าหวังว่าเจ้าน่าจะเลือกการทะลุทะลวงที่ทะเล มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดและสะดวกที่สุดสำหรับข้าในการปกป้องเจ้า ทำไมล่ะ เหมยกงจือมองมาที่เขา เพราะชาติที่แล้วข้าคือเทพสมุทร เทพสมุทรงั้นเหรอ เมื่อได้ยินสองคำนี้เหมยกงจือก็เบิกตากว้างทันที เทพสมุทรเจ้า เมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิง มาที่เมืองเคเรเพื่อจัดการกับพ่อของข้า มันถูกชายคนหนึ่งขัดขวาง และช่วยพ่อของข้าไว้ คนคนนั้นก็คือเทพสมุทร และเทพสมุทรก็คือเจ้างั้นเหรอ ถังซานพยักหน้า ใช่ เวลานั้นข้าได้ใช้เจตจำนงของพระเจ้าเพียงเล็กน้อย และข้าก็ทำได้เพียงให้เขาหวาดกลัวเท่านั้น เช่นเดียวกับในครั้งนี้จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด ก็ถูกดึงดูดโดยข้าเช่นกัน ข้าต้องทำให้มันกลัวมาก มิฉะนั้น มันจะหยุดไล่ตามเจ้า หลังจากที่ข้าฆ่าได้อย่างไร เหมยกงจือมองดูเขาด้วยความรู้สึกผสมปนเปกันคู่หนึ่ง และความผันผวนทางอารมณ์ในใจของเขานั้นซับซ้อนมาก เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเผชิญหน้ากับถังซานอย่างไรในเวลานี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเหมาะสมที่จะพูด ข้าอยากจะอยู่เงียบๆ ข้าขอคิดอะไรเงียบๆหน่อยได้ไหม เหมยกงจือพึมพำ ได้สิ แต่เจ้าต้องระมัดระวังในการปกป้อง ต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเจ้าได้อย่าปล่อยให้อารมณ์ของเจ้า ส่งผลกระทบต่อสมาธิของพลังจิตของเจ้ามิฉะนั้น ภัยพิบัติสายฟ้าอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเจ้าจะเอาชนะมันอย่างยากลำบากเมื่อถึงตอนนั้น ตกลง เหมยกงจือพยักหน้าจากนั้นเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างลึกซึ้ง ขณะที่แสงวูบวาบเหมยกงจือก็หายตัวไป เมื่อมองจุดที่เธอจากไปถังซานก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัว เขาไม่รู้จริงๆว่าจะดีหรือไม่ดีที่จะบอกเธอเช่นนี้ สิ่งเดียวที่ดีที่เขามั่นใจได้ก็คือตอนนี้ เธอไม่สนใจความเศร้าของเธออีกต่อไป ใครก็ตามที่รู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ จะไม่มีวันตกใจได้อย่างไร เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เขาทำได้เพียงปล่อยให้เธอแยกแยะด้วยตัวของเธอเอง และเธอก็ทำได้เพียงรอผลความคิดของเธออย่างเงียบๆ ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม เขาทำได้เพียงยอมรับมันและเขาจะปกป้องเธอตลอดไปแต่ทว่าหลังจากมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้ หากเขาต้องการให้เธอกลับมา เขาก็คงจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แสงสีเงินส่องขึ้นใต้เท้าของเขาและถังซาน ก็เคลื่อนย้ายออกไปด้วยอากาศบางเบาและกลับไปยังหุบเขาทองคำ ไม่มีทางที่เขาจะพัฒนาการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา เขาทำได้เพียงค่อยๆ ปรับแต่งจิตสำนึกของเขาเพื่อให้มีพลังมากขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการขัดเกลาวัตถุสัญญาณเวลาและอวกาศ โดยใช้ของเหลวเจ็ดสี ซึ่งมีอิทธิพลต่อวัตถุสัญญาณกาลและเวลาอวกาศเพื่อที่จะค่อยๆ ใช้งานได้ด้วยตัวเองจนกว่าวัตถุสัญญาณกาลและเวลาอวกาศจะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์และแม้แต่สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ในอนาคต อาจกล่าวได้ว่าวัตถุสัญญาณกาลเวลาอวกาศคือความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดของเขาหลังจากมาที่มิติแห่งนี้ เพียงเพราะสิ่งนี้มีพลังมาก การขัดเกลามันอย่างแท้จริงจึงยากขึ้นเรื่อยๆยิ่งไปกว่านั้น หลังจากการก่อตัวของสายเลือดระดับซูเปอร์นี้ แม้ว่าสายเลือดระดับซูเปอร์ จะถูกปราบปรามโดยพลังของเทพสมุทรแต่ในที่สุดก็เป็นรูปเป็นร่าง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องทิ้งความประทับใจอันลึกซึ้งไว้บนมิติแห่งนี้ ในอนาคตมันจะยากขึ้นที่จะทะลุผ่านไปสู่ระดับเทพ เขาไม่มีทางเลือกด้วยซ้ำ มีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่เขาจะสามารถทะลุทะลวงไปสู่ระดับเทพได้อย่างแท้จริง เวลาผ่านไปเหมือนทุกวันและเมืองเคอรีก็ดูสงบสุขมากไม่ต่างจากปกติ แต่ทว่า ขุนนางใหญ่น้อยต่างก็รู้ดีว่าภายใต้ความสงบนี้ สิ่งที่จะส่งผลกระทบในวงกว้างต่อเมืองเคอรีกำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของเจ้าเมือง ในฐานะเมืองหลักทุกเมืองในทวีปแห่งนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นรากฐานของเผ่าพันธุ์ปีศาจและภูตวิญญาณ เจ้าเมืองของเมืองหลักเกือบทั้งหมดมีเชื้อสายมาจากเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจหลักๆ แต่ข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการสืบทอดทางพันธุกรรมก็คือมีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะรองรับ ความแข็งแกร่งอันทรงพลังนี้หมายถึงจักรพรรดิโดยเฉพาะ ปัจจุบันมีเมืองหลักเพียงเมืองเดียวคือเมืองเคอรี โดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดินี่คือเหตุผลว่าทำไมเมืองเคอรีจึงไม่เป็นที่นิยมในสายตาของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมาโดยตลอด หากไม่มีจักรพรรดิก็ไม่มีรากฐานสำหรับจักรพรรดิการควบคุมเมืองหลักยังเป็นแหล่งการสนับสนุนทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดของจักรพรรดิและมีความสำคัญมากต่อเผ่าพันธุ์ทั้งหมด ในบรรดาเผ่าพันธุ์ปีศาจมีเพียงจักรพรรดิเพียงสองคนที่ไม่มีความสนใจในด้านนี้เลย คนหนึ่งคือจักรพรรดิปีศาจคิตตันผู้มีอำนาจทุกอย่างอันดับที่หนึ่งและอีกคนก็คือจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบที่ยากจนที่สุดจักรพรรดิปีศาจคิตตันมาจากการกลายพันธุ์ของสายเลือดของตัวเองและไม่มีทายาทที่แท้จริงเลยนอกจากนี้เผ่าพันธุ์มังกรยังมีอำนาจและควบคุมเมืองหลักอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่มีความคิดเกี่ยวกับเมืองหลักเลยเหตุผลที่จักรพรรดิทุกคนกลัวสิ่งนี้ก็เพราะว่าคนนี้ไม่ต้องกังวล จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบนั้นเป็นเพราะความแปลกประหลาดของเชื้อสายปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง เพราะเชื้อสายปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงล้วนฝึกฝนการใช้ดาบสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวิชาดาบคือสมาธิดังนั้นพวกเขาจึงไม่เข้าใจธุรกิจเลยพวกเขาชอบสิ่งเรียบง่ายและความต้องการในชีวิตและวัสดุนั้นต่ำมากพวกเขาจึงไม่ได้ยึดครองเมืองหลัก เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงเคยมีอำนาจมากและเมืองหลักที่ยึดครองในเวลานั้นไม่ใช่เมืองเคอรีในปัจจุบัน แต่เป็นเมืองที่ร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองมากกว่านั้นมากแต่ทว่าจักรพรรดินีปีศาจนกยูงไม่มีผู้สืบทอดหลังจากที่เธอเสียชีวิตความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์นกยูงก็ลดลงอย่างมากและกลายเป็นเรื่องยากมากที่จะปกป้องเมืองหลักเหตุผลที่พวกเขายังคงมีเมืองหลักเช่นเมืองเคอรีในตอนนี้ก็เพราะพวกเขาอยู่ภายใต้การดูแลของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์นั่นเป็นเพราะว่าจิ้งจอกสวรรค์ควบคุมโชคและนกยูงก็คุมความลับของสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ประกาศว่าสาเหตุที่จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังเยาว์วัยนั้นเป็นเพราะเธอจ้องมองไปในความลับสวรรค์มากเกินไปเพื่อประโยชน์ของเผ่าพันธุ์ดังนั้นราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส จึงต้องปกป้องเผ่าพันธุ์นกยูง สิ่งนี้ทำให้เผ่าพันธุ์นกยูงกลายเป็นเจ้าเมืองหลักได้เสมอแต่เนื่องจากไม่มีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาจึงต้องละทิ้งเมืองหลักที่รุ่งเรืองแต่เดิมและมาที่มุมอันสงบเงียบของเมืองเคอรีที่ซึ่งพวกเขาเปิดทำการค้ามาหลายปี แต่ทว่านับตั้งแต่การมาถึงครั้งสุดท้ายของจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิง ขุนนางราชวงศ์หลายคนในเมืองเคอรีได้เข้าใจว่าในที่สุดราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส อาจจะดำเนินการกับเมืองเคอรีในที่สุด จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงเป็นจักรพรรดิที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และความปรารถนาของเขาที่มีต่อเมืองหลักนั้นชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงและเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็เป็นศัตรูกันมาหลายปีเมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิเขาจะปล่อยเผ่าพันธุ์นกยูงไปได้ยังไง แม้ว่าราชาปีศาจนกยูงจะไม่อ่อนแอและเอาชนะจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงในครั้งที่แล้วได้แต่จักรพรรดิก็คือจักรพรรดิและเมื่อเขากลับมาอีกครั้งมีโอกาสมากที่เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะไม่สามารถอยู่รอดได้อีกต่อไป ยากที่จะบอกว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะไปทางไหน สิ่งที่ต้องบอกคือพรสวรรค์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงแม้ว่าเมืองเคเรจะเป็นมุมที่เงียบสงบและเป็นเมืองหลักที่ห่างไกลที่สุดด้วยความพยายามของปีศาจกวางหลิงซีและปีศาจกวางทองพวกเขาก็ไม่เคยขาดแคลนความมั่งคั่ง ลูกสาวของราชาปีศาจนกยูงที่มีสายเลือดมนุษย์ได้รับรางวัลดับเบิลแชมป์มีข่าวลือว่าเธออาจจะกลายเป็นเจ้าเมืองคนต่อไป ราชาปีศาจนกยูงแพร่กระจายข่าวไปทั่วทั้งเมืองเรื่องแบบนี้เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถเป็นข่าวลือได้ถ้าเป็นจริงเผ่าพันธุ์นกยูงก็มีความหวังการประกาศของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ว่าเขาจะส่งต่อตำแหน่งผู้นำเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงให้กับเหมยกงเจอในวันอันเป็นมงคลยืนยันว่าข่าวลือนี้จะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนแม้ว่าข่าวลือจะบอกว่าจะมีเพียงการมอบตำแหน่งผู้นำเผ่าพันธุ์เท่านั้นยังไม่รวมถึงตำแหน่งเจ้าเมืองแต่ทุกคนก็เห็นได้ว่าเหมยกงเจอน่าจะเป็นทายาทที่ได้รับมอบหมายของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ลำบากที่สุดในตอนนี้คือการมีส่วนร่วมภายในของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเหมยกงจือก็คือเธอไม่ได้มีสายเลือดเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงแบบบริสุทธิ์แต่ยังมีสายเลือดมนุษย์ด้วยสิ่งนี้ถูกต่อต้านอย่างรุนแรงภายในเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงแม้ว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ แต่ทว่าเขาไม่ใช่ผู้ทรงพลังเพียงคนเดียวในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงทั้งหมดแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งที่สุดแต่เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็มีรากฐานที่ลึกซึ้งและเป็นผู้อาวุโสในระดับเทพก็มีจำนวนมากเช่นกัน จะทำให้ผู้อาวุโสเหล่านี้จดจำเหมยกงจือและปล่อยให้เธอเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ได้สำเร็จถือเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่เมืองเคอรีจะต้องเผชิญเมื่อกำหนดวันแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะเป็นการต่อสู้ภายในเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงและเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด เผ่าพันธุ์ทั้งหมดนอกเหนือจากเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงนั้นค่อนข้างที่จะอ่อนแอในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาโดยยังคงรักษาสถานะที่อ่อนแอที่สุดเอาไว้หนึ่งในนั้นได้รับคำเตือนจากราชาปีศาจนกยูงและอีกหนึ่งนั้นก็มีทัศนคติเชิงสังเกตเช่นกันการที่เหมยกงจือสามารถสืบทอดตำแหน่งผู้นำเผ่าพันธุ์ได้นั้นเกี่ยวข้องกับทิศทางในอนาคตของเมืองเคอรีทั้งหมดสถานการณ์เฉพาะจะชัดเจนได้ก็ต่อเมื่อถึงวันพิธีเท่านั้น การปรับตัวเป็นยังไงบ้าง ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มองดูเหมยกงจือตรงหน้าแล้วถามด้วยความห่วงใย เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆและพูดว่าดีขึ้นมาก ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มองดูลูกสาวของเขาอย่างละเอียดสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือความโศกเศร้าดั้งเดิมของลูกสาวซึ่งอยู่เหนือความโศกเศร้าได้หายไปจริงๆสำหรับผู้หญิงคนคนหนึ่งแล้วคนแรกที่เดินเข้าไปในหัวใจจะต้องมีอิทธิพลต่อเธอมากที่สุดยิ่งไปกว่านั้น คนคนนั้นได้เสียชีวิตเพื่อเธอดังนั้นเราคงจินตนาการได้ว่าเขาสัมผัสหัวใจเธอมากแค่ไหนเมื่อเห็นว่าเหมยกงจือสามารถเอาชนะความเศร้า ของเธอได้อย่างรวดเร็วราชาปีศาจนกยูงอดไม่ได้ที่จะแสดงความชื่นชมสมกับเป็นลูกสาวของข้าจริงๆเจ้ามีลักษณะของผู้นำอนาคตของเจ้าจะต้องสดใส มุมปากของเหมยกงเจอกระตุกเล็กน้อย เธอมีลักษณะเหมือนนายพลงั้นเหรอที่เธอไม่เศร้าอีกต่อไปเพราะคนคนนั้นยังไม่ตายต่างหาก เมื่อเธอนึกถึงถังซานหัวใจของเธออดไม่ได้ที่จะกระชับขึ้นเล็กน้อยตอนนี้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเผชิญหน้ากับเขาได้อย่างไร ซูร่ายังไม่ตายแต่ซูร่ากลายเป็นถังซาน เขายังบอกอีกว่าเขาคือสามีของเธอในชีวิตที่แล้วเธอซึ่งเป็นสาวน้อยที่ไม่มีประสบการณ์จะไม่รู้สึกซับซ้อนได้อย่างไร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ